โรงพยาบาลธนบุรี ทวีวัฒนา ร่วมเป็นส่วนหนึ่งที่มุ่งสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน Good Health and Well-being ให้สังคมไทย แล้ว Good Health and Well-being คืออะไร Good Health and Well-being ได้ถูกกำหนดให้เป็นหนึ่งใน สิบเจ็ด เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนที่สหประชาชาติ ร่วมกันกำหนดขึ้นเป็นวาระการพัฒนาระดับโลก แต่ก่อนจะเข้าใจคำว่า Good Health เราต้องเข้าใจคำว่า Well-being ก่อน ซึ่งนิยามคำว่า well-being ก็คือความเป็นอยู่ที่ดีหรือสุขภาวะ ซึ่งการมีสุขภาพที่ดีต้องพิจารณาเชื่อมโยงสุขภาพกาย จิตใจ สังคม และปัญญา ไม่จำกัดเฉพาะเรื่องสุขภาพทางกาย หรือไม่เจ็บป่วยเท่านั้น ซึ่งประกอบด้วย หนึ่ง สุขภาวะทางกาย physical well-being เช่น การมีร่างกายสมบูรณ์ แข็งแรง ไม่เป็นโรค ไม่พิการ สอง สุขภาวะทางจิต mental well-being เช่น การไม่เครียด หรือวิตกกังวล รู้สึกพึงพอใจในชีวิต สาม ทางสังคม social well-being เช่น การอยู่ร่วมกันด้วยดี มีสัมพันธภาพที่ดีกับคนรอบข้าง ครอบครัวอบอุ่น ชุมชนเข้มแข็ง มีความเสมอภาค มีสันติภาพ เข้าถึงสวัสดิการ ระบบบริการสาธารณะที่ดี สี่ สุขภาวะทางปัญญา intellectual well-being เช่น การมีทักษะชีวิต การเรียนรู้ต่อเนื่อง อาจรวมไปถึงสุขภาวะทางจิตวิญญาณ spiritual well-being ด้วย เช่น การรู้ผิดชอบชั่วดี เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนให้ประชาชนมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี โรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนา จึงได้พัฒนาศูนย์ตรวจสุขภาพ Wellness Center ให้มีความพร้อมในการให้บริการด้านการตรวจสุขภาพ อำนวยความสะดวกและสร้างความประทับใจ พึงพอใจในการเข้ารับบริการการตรวจสุขภาพให้กับผู้ที่มาใช้บริการ โดยมีการปรับปรุงพื้นที่ภายในศูนย์ตรวจสุขภาพ Wellness Center ให้มีความกว้างขวาง สะดวกสบาย และมีความสวยงาม ทันสมัย รองรับการเข้าใช้บริการ พร้อมให้บริการการตรวจสุขภาพในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพก่อนทำประกัน โดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญที่แต่งตั้งโดยบริษัทประกัน การตรวจสุขภาพก่อนการเข้าเรียน การตรวจสุขภาพก่อนเข้าทำงาน การตรวจสุขภาพเพื่อขอวีซ่า และใบอนุญาตการทำงานสำหรับชาวต่างประเทศ การตรวจสุขภาพเพื่อสอบใบขับขี่ การตรวจสุขภาพเคลื่อนที่ การตรวจสุขภาพทั่วไป การตรวจสุขภาพประจำปี การตรวจสุขภาพก่อนการจ้างงาน การตรวจสุขภาพสำหรับองค์กรธุรกิจ การตรวจสุขภาพก่อนการเดินทางไปต่างประเทศ รวมไปถึงโปรแกรมการตรวจสุขภาพของสตรี และการฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไข้หวัดใหญ่และไวรัสอื่น ๆ ภายในศูนย์ตรวจสุขภาพ Wellness Center มีห้องต่างๆ ไว้รองรับผู้เข้ามาใช้บริการ ประกอบด้วย ห้องตรวจสุขภาพ และให้คำปรึกษาโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆ ห้องเจาะเลือดสำหรับส่งตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการ ห้องปฏิบัติการวิเคราะห์ผลต่างๆ ห้องเลาจน์ ห้องเอ็กซเรย์ ห้องอัลตราซาวด์ เอ็กโค ห้องแมมโมแกรม ห้องทดสอบการได้ยิน ห้อง อี เค จี นอกจากนี้ยังมีเครื่องมือและเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ทันสมัย ได้มาตรฐาน มีประสิทธิภาพและความแม่นยำในการตรวจวินิจฉัย เช่น เครื่อง เอ็กโค สำหรับตรวจหัวใจด้วยคลื่นเสียงความถี่สูง เครื่อง Exercise Stress Test สำหรับตรวจสมรรถภาพหัวใจขณะออกกำลังกาย เครื่อง อี เค จี สำหรับตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจ เครื่อง Spirometry สำหรับตรวจสมรรถภาพปอด เครื่อง Ankle Brachial Index เอ บี ไอ สำหรับตรวจสมรรถภาพการไหลเวียนของหลอดเลือดแดงส่วนปลาย พร้อมส่งมอบผลการตรวจสุขภาพที่มีประสิทธิภาพ และมีความแม่นยำด้วยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางในด้านต่างๆ และเจ้าหน้าที่บุคลากรทางการแพทย์ที่ทำงานร่วมกันเป็นทีม คิดจะตรวจสุขภาพ คิดถึง ศูนย์ตรวจสุขภาพ Wellness Center โรงพยาบาลธนบุรีทวีวัฒนา